啊，他们应该是互相指对方。
ใช่
他说你，两个都说你。
คือผมเนี่ยเป็นคนที่เข้าไป
ครับ
คุยด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่าต้องเหมือนกับว่ามีภารกิจที่จะต้องไปทำร่วมกันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าตัวเขาอะพยายามจะให้ผมเข้าหาอยู่ตลอดหลายทีแล้วก็แบบพยายามแบบส่งสัญญาณมาตลอด
มีบท ก็แสดงว่าเธอเป็นคนเข้าหา
ไม่ใช่เธอเข้าหาแต่ว่าฉันเป็นคนแบบไม่มีอีโก้ไงแล้วก็เข้าไปเลยเอ้ยมีอะไรว่ามาเนี่ยก็เข้าไปคุยไงแต่เธอแบบพยายามจะแบบจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ย ครับจุกจิกจุกจิกครับ
พี่อยากจะเสริมอะไรไหมครับว่าที่บอกว่าจุกจิกจุกจิกเนี่ยคือยังไงอะครับขอขยายความหน่อยนะครับ
คือจริงๆคือว่าเหมือนก็ มันเรื่องนี้มันน่าจะประมาณ7 ปีแล้วเนาะ7 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็พี่ว่า
7 ปีได้
เขาก็เป็นคนมาทักก่อนจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเขาก็เพิ่งรู้ว่าเหมือนเราต้องไปอยู่ในบริษัทเดียวกันอะไรเงี้ยครับผมเขาก็เลยมาชวนคุยอะไรเงี้ยซึ่ง
7-8ปี 7-8 ปี
เราก็โอเคเราก็ make friends กับเขาได้อะไรเงี้ย ประมาณ
ไม่ใช่อะไร
ครับประมาณนั้นนะ ตอบสาระเถอะ
อ๋อ
<laughs> เธออะ